สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์แปลก ๆ ที่อ่านเจอมาครับ เป็นเรื่องที่เอ่อค่อนข้างส่วนตัวมาก ๆ เลย มาจากผู้ใช้ชื่อ Patrick สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ในเว็บ yourghoststories dot com นะครับ
อ๋อค่ะ เว็บนั้นรวมเรื่องแนวแนวนี้เยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องของคุณแพทริกนี่เป็นยังไงเหรอคะ
คือเขาเล่าหลายเหตุการณ์เลยครับ ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ จนถึงปัจจุบันนี้แหละ เกิดในบ้านเก่าเขาแล้วก็จะแถวบ้าน
อืม
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือเอ่อลองมาดูประสบการณ์เหล่านี้กัน แล้วก็อยากจะดูด้วยว่าคนอื่นๆ ในเว็บนั้นเขามีความเห็นหรือว่าตีความเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับ น่าสนใจดี
ค่ะ น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งหมดนี้คือมาจากคนเดียวเล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนเดียวเลย
แต่ว่ารูปแบบประสบการณ์มันหลากหลายมากเลยนะ มีทั้งแบบสัมผัสได้ ทั้งเห็นเป็นภาพ แล้วก็มีได้ยินเสียงด้วย คือมันมันครบเหมือนกันนะคะเนี่ย
มั่นนะสิครับ งั้นเราเริ่มจากเรื่องแรกเลย ตอนเขาอายุประมาณเอ่อเก้าถึงสิบ ขวบนี่แหละ
ค่ะ
เขาเล่าว่านอนนอนอยู่บนเตียง แล้วรู้สึกเหมือนมีมือมาลูบหัวเบา
โห เด็กๆเจอแบบนี้ก็กลัวแย่สิคะ
ๆ ใช่ครับ เขาก็ตกใจร้องออกมา แม่ก็เข้ามาปลอบ แล้วก็เปิดประตูห้องทิ้งไว้ให้ แต่ประเด็นคือ ตอนเช้ามา ประตูห้องมันปิดเองครับ แล้วปิดแบบเปิดยากด้วยนะ
อ้าว ปิดเองเลยเหรอคะ อันนี้เริ่มมีอะไรแปลกๆ ที่เป็นรูปธรรมแล้วนะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเองแล้ว เพราะมีเรื่องประตูเข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม จุดนี้น่าสนใจนะคะ คือมันมีทั้งประสบการณ์ทางกาย คือโดนลูบหัว แล้วก็มีปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดๆ คือเริ่มประตู มันก็ทำให้เด็กกลัวแหละเนาะ แล้วพอแม่พยายามปลอบ คือแม่เขาอาจจะไม่ได้เชื่อหรือไม่อยากให้ลูกกลัวก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ
ซึ่งการตอบสนองแบบนี้บางทีมันก็เอ่ออาจจะทำให้เด็กรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเจอมันจริงหรือเปล่านะอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วถัดมาไม่นานเขาก็เจออีกนะครับ คราวนี้เห็นเป็นภาพเลย
ยังไงคะ
ตอนนั้นนอนอยู่บนโซฟาแล้วเห็นเป็น เขาใช้คำว่าก้อนกลมๆสองก้อนนะครับ ลอยช้าๆจากห้องนอนเขาไปทางห้องนอนแม่
ก้อนกลมๆ แปลกจังเลยค่ะ ปกติเราจะนึกถึงเป็นรูปร่างคนหรือเงาอะไรแบบนั้นเนอะ
ใช่ครับ ผมก็ว่ามันแปลกดี เขาก็ร้องไห้อีก แม่มาดูก็บอกว่าลูกแค่จินตนาการไปเอง
อืม โดนบอกว่าจินตนาการซ้ำอีกแล้วนะคะเนี่ย คือประสบการณ์ทางการเห็นที่แปลกๆแบบนี้ แล้วเกิดตามหลังเรื่องแรกไม่นาน มันก็ยิ่งทำให้เขากลัวมากขึ้นไปอีก แล้วก็ตอกย้ำเอ่อปฏิกิริยาเดิมๆของคุณแม่เขาด้วย
ครับ แล้วพอมาถึงช่วงปัจจุบัน ประสบการณ์ส่วนใหญ่มันย้ายที่ครับ ไปเกิดในห้องน้ำบ่อย
อ้าวเหรอคะ ในห้องน้ำนี่เจอบ่อยเหรอ
ใช่ครับ เขาบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเหมือนเรียกชื่อลูกพี่ลูกน้องเขาชื่อโทมัส หรือบางทีก็เป็นเสียงทักทายสั้นๆ แบบ เฮ้ ว่าไง อะไรแบบเนี้ย
เสียงกระซิบในห้องน้ำหรือ
แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนหลังคา ซึ่งหลังคาส่วนนั้นมันมองเห็นได้จากหน้าต่างห้องน้ำพอดี หรือบางทีก็ได้ยินในห้องนอนตัวเองก็มี
อ๋อ คือเปลี่ยนจากเห็นภาพมาเป็นได้ยินเสียงแทน แล้วก็เกิดซ้ำๆในที่เฉพาะอย่างห้องน้ำหรือห้องนอนตัวเอง แสดงว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่ตอนเด็กๆ แต่ยังตามมาถึงปัจจุบัน
ใช่เลยครับ มันต่อเนื่องมาเรื่อย
การเปลี่ยนรูปแบบประสบการณ์หรือสถานที่เนี่ยมันอาจจะบอกอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเกี่ยวกับตัวตนของสิ่งที่เขาเจอ หรืออาจจะเกี่ยวกับการรับรู้ของเขาเองที่เปลี่ยนไปเมื่อโตขึ้นก็ได้ อืม แล้วการที่เกิดซ้ำๆในห้องน้ำเนี่ยนะ มันก็อาจจะทำให้เกิดความเชื่อมโยงทางจิตวิทยากับสถานที่นั้นไปเลยก็ได้ค่ะ
ๆ เป็นไปได้ครับ แล้วก็มีเรื่องล่าสุด อันนี้เพิ่งไม่กี่เดือนก่อนเองครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมันพลบค่ำแล้ว เขาออกไปติดลูกบาสเกตบอลที่มันกลิ้งลงเนินไปใกล้ๆป่าแถวบ้าน พอเงยหน้าขึ้นมา
เจออะไรคะ
เขาเห็นเป็นเงาคนครับ ยืนพิงต้นไม้อยู่ แล้วบอกว่าเหมือนมีอะไรอยู่บนหัวด้วย
โห อันนี้น่ากลัวจริงจังเลยนะ แล้วเขาทำไงต่อคะ
วิ่งสิครับ วิ่งกลับบ้านเลย แล้วประเด็นคือพอไปคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอกว่าแถวแถวป่าตรงนั้นน่ะ เมื่อก่อนเคยมีอินเดียนแดงเดินผ่าน แล้วก็เคยมีบ้านถูกไฟไหม้ด้วยนะ มีคนตายในป่าลึกไปสองคน
อืม คราวนี้มีเรื่องเล่าท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวด้วยเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ การที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าเก่าๆแบบนี้ มันทำให้เรื่องดูเอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเล่าท้องถิ่นนี้มันมีอิทธิพลเหมือนกันนะ คือมันอาจจะเป็นกรอบให้เราเอามาใช้อธิบายสิ่งที่เราเจอแล้วมันอธิบายไม่ได้ แต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า อคติยืนยันหรือ confirmation bias ก็ได้นะ
อคติยืนยันยังไงนะครับ
ก็คือพอเราเจออะไรแปลกๆ แล้วเราดันไปได้ยินเรื่องเล่าที่มันดูจะเข้ากันได้พอดี เราก็อาจจะเผลอเชื่อมโยงหรือตีความสิ่งที่เห็น ให้มันเข้ากับเรื่องเล่าที่เราเพิ่งได้ยินมานะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนหาเหตุผลมารองรับสิ่งที่เจอ
ประมาณนั้นค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นการเห็นเงาคนที่มันไปพ้องกับประวัติศาสตร์เศร้าๆของพื้นที่นั้นพอดี มันก็ทำให้เรื่องนี้ดูเออทรงพลังแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ
จริงครับ แล้วตัวผู้เขียนเองเขาก็ไม่ได้ฟันธงนะว่าคืออะไร เขาก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็เลยมาโพสต์ถามความเห็นคนอื่น ๆ ในเว็บด้วย
ค่ะ แล้วความคิดเห็นเป็นไงบ้างคะ เดาว่าคงหลากหลายน่าดู
ใช่เลยครับ หลากหลายมาก
มีแนวไหนบ้างคะ พอจะสรุปคร่าวๆได้ไหม ก็มีเยอะเลยค่ะ บางคนก็เชื่อเลยว่าเป็นวิญญาณจากเหตุไฟไหม้ที่เพื่อนบ้านเล่ามานั่นแหละ บางคนก็ตีความไอ้ก้อนกลมๆที่เห็นตอนเด็กว่าอาจจะเป็นวิญญาณสัตว์ก็ได้นะ เออ อันนี้ก็น่าคิด
วิญญาณสัตว์
ก็เป็นไปได้เนอะ
ครับ
แล้วก็มีบางกลุ่มที่มองว่าเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่ดี เป็นพลังงานลบไปเลย แล้วคำแนะนำก็มีต่างๆ นานาเลยค่ะ ตั้งแต่เออลองสื่อสารกลับไปดูซิหรือไม่ก็ไม่ต้องสนใจเพิกเฉยไปเลย หรือบางคนก็แนะนำให้ใช้เรื่องความเชื่อศาสนาเข้ามาช่วย
อืม ก็แล้วแต่มุมมองเลยจริง
ใช่ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า พอเจออะไรที่อธิบายไม่ได้เนี่ย มนุษย์เราก็พยายามจะหาคำอธิบาย หาทางรับมือโดยใช้กรอบความเชื่อ หรือประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่นี่แหละค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยเรื่องของคุณแพทริก สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็พาเราไปสำรวจประสบการณ์ส่วนตัวที่มันเอ่อซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เรื่องลึกลับตอนเด็กๆ การเห็นภาพแปลกๆ เสียงกระซิบ จนมาถึงเงาที่มันดันไปเชื่อมกับเรื่องเล่าท้องถิ่นได้อีก
สิ่งที่มันชวนให้คิดต่อนะคะ คือประสบการณ์ที่มันหลากหลายขนาดนี้ทั้งสัมผัส ทั้งเห็น ทั้งได้ยิน แถมเกิดต่างช่วงเวลาต่างสถานที่อีก แต่ทั้งหมดเกิดกับคนคนเดียวกันเนี่ย มันทิ้งคำถามใหญ่ไว้เลยว่า จริง ๆ แล้วปรากฏการณ์พวกนี้มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นอะไรที่อยู่ข้างนอกตัวเราจริง ๆ หรือว่าเป็นผลมาจากเอ่อการรับรู้การตีความในใจของเราเองกันแน่
นั่นสิครับ มันก็เลยเป็นคำถามกลับมาที่เราเราท่านๆด้วยเหมือนกันนะครับว่า ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างประสบการณ์จริง จินตนาการ ความกลัว หรือแม้แต่ความทรงจำที่มันอาจจะเพี้ยนไปบ้างเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม
แล้วไอ้เรื่องเล่าที่เราเคยได้ยินมา หรือความเชื่อที่มีเรามีอยู่แล้วเนี่ย มันมีผลต่อวิธีที่เราเห็น หรือได้ยินสิ่งต่างๆ รอบตัวเรามากน้อยแค่ไหนกันนะครับ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ